อ่ะเริ่มเลย Bogus จะเล่าให้ฟังเมื่อวานมีคนหน้าแดงนะคะ แต่คนหน้าแดงก็คือเราหรือว่าเขา เพราะว่าวันก่อนอะลงคลิปฉลามจัสไปทุกคนได้เห็นใช่ไหมคะ แล้วเขาบอกว่าเขาเนี่ยจะเปิดตัวแฟนในวันที่ สิบสอง ในงานประกวดมิสเตอร์ขอนแก่น เมื่อวานก็ไม่ถามอะไรค่ะ ก็ปรากฏว่าแฟนใหม่ฉลามจัสนะคะ ชื่อน้องสกาย แต่ว่าเราอะต้องขออนุญาตไม่ได้เปิดตัวน้องเขาเพื่อให้พี่ๆสื่อได้เห็นกัน หรือว่าให้ เอฟ ซี ได้เห็นกัน เพราะว่าอ่าเขายังเขินกล้องอยู่นั่นเองค่ะ แล้วบอกว่าเฮ้ยทำไมแบบมาเล่าข่าวนี้เล่าทำไมอะไรอย่างเงี้ยเขาเป็นคนดังค่ะ แล้วเราก็เชื่อว่าพวกเธอเนี่ยก็อยากรู้เรื่องเขาเหมือนกันใช่ไหมล่ะ ก็อย่างนี้แล้วกันไปฟังไปฟังฉลามจัดดีกว่า ว่าเขาจะแบบเขินขนาดไหนอะไรยังไงก็รักครั้งใหม่ของฉลามจัด happy เวอร์อ่ะไปดูจากหน้าตาของเขากันนะคะ
ฉลามจัดวันก่อนละติ้งมันบอกว่าเธอจะเปิดตัวแฟนแล้วเราก็ไปลงคนดูเยอะมาก อ่ะแป๊บนึงเราติ้งคุยกับฉลามจัดกันเดี๋ยวสัมภาษณ์มัวมีนาหน่อย
มีแต่คนอยากรู้อุ้ยอุ้ยแป๊บแป๊บนึงฉันขอ
อะไรจะเปิด
อะไรนะ
คลิปหน่อย
ตัวใครวันนี้
เขาจะเปิดตัวแฟนวัน
กูเห็นแล้วนะ
เขาจะมาตัวแฟน
เขาจะเปิดตัวแฟนวันนี้
ใคร
เธอเห็นแล้วใช่ไหม
เขามาแวบๆเขามาส่งมาส่งอย่าง
ไม่
ใคร
เดียว
ได้
ล่ะ
เขาเขาบอกเขาไม่ออกกล้อง
ตอนนี้คือไม่โสดแล้ว
ใครล่ะ
เขาไม่ไม่โสดแล้วไม่โสดแล้ว
ยินดีไม่ยินดีกับความรักครั้งใหม่น่ารักมาก
ใครล่ะ ใครชื่อว่า
ชื่อ
ไม่เขาต้องบอกอ่ะเขาต้องบอกหล่อนปะโม
เอาบอกแค่ชื่อบอกชื่อ
มันไม่มีใครได้ยิน
เออชื่ออะไรชื่ออะไรชื่ออะไรนะ
ชื่อชื่อน้องสกาย ชื่อสกาย
เอ
น้องสก
อโอเค
อายุรุ่นเดียวกันรุ่น
าย
ไม่แล้วเธอจะไม่พาแบบให้เจอพี่พี่สื่ออะไรอย่างงี้เลยเห
เดียวกัน
ก็มานุ่นก็ยืนอยู่นู่นข้างกำแพงนู่น
รอ ไม่ไม่เขากลัวสื่อปะวะ
ไม่เขายังเขินกล้องยังไม่เคย
เขา
เอาไว้เอา
ออกไม่เคย
ขี้อาย
ไว้พร้อมเอาไว้พร้อมเนาะใช่ไหม
อะไร ใช่แต่บอกได้มีแฟนแล้วมีแฟนแล้ว
โอเค เออ